ละครสั้นเรื่องตอน เราไปโรงเรียนตอนตี 3 จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ น้อง วันนี้เราไปโรงเรียนกัน ไปทำไมอ่ะ มันมืดแล้วไม่ใช่เหรอ ตอนนี้ก็ตี 3 6 นาทีแล้วนะ ไม่เป็นไรหรอก ไม่มีผีหรอก ผีเผลออะไรจะมีจริง ไปขึ้นรถเร็วๆ พี่ปิดอันนี้ได้ไหมหลังคา หนูกลัว ไม่ต้องปิด เปลืองแอร์จะตายนะ เย้ เกือบชนแล้วเนี่ยพี่ โทษที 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 จะถึงแล้ว จอดไว้นี่แหละน้อง ไป ลงมา ไม่เอา หนูกลัว ลงมาเถอะ ก็ได้ ไป ไปก่อน ไปเถอะ ไป เราลองไปสำรวจดูก่อน เนี่ยห้องเรียน ไม่มีใครอยู่เลยแฮะ น้องไปสำรวจห้องอื่นกันเถอะ ห้องน้ำไง ตึง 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 น้องเสียงอะไรอะ ไปดูเนี่ย มันมาจากห้องน้ำผู้หญิงอะ น้องไปดูได้ไหม โอเคพี่ เสียงอะไรเนี่ย ตึง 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 ห้องนี้เหรอ ไม่ใช่ ห้องนี้เหรอ เฮ้ย ยาย พี่ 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 หนี หนี หนีดีกว่า มาเร็ว จะไปไหนกันล่ะจ๊ะ มานี่ก่อนสิ ยาย เขาจะไปอยู่แล้วเนี่ย คิดว่าพวกแกจะหนีรอดกันเหรอ น้อง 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 ขึ้นชั้น 2 เร็วๆ หนีฉันไม่รอดหรอก เย้ย ห้องสมุด หนี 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 ลงบันได ลงบันได พี่หนูมีแผน พี่มา แล้วหนูจะใช้เช็ตแพ็ค เฮ้ย กุญแจรถอยู่ไหน เอามาพี่ เอาไป เอาไป เร็วเร็ว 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 หนี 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 หนีดีกว่า พี่รู้ไหม ไอ้ตัวเนี้ยมันพังประตูบ้านเราเข้ามาได้ด้วยนะ เดี๋ยวเราต้องเอารถไว้ตรงนี้ ไม่ต้องแล้วน้อง เอาไว้ในเนี้ย ไว้ตรงนี้แหละ พี่ไม่มาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว พี่มา พี่เร็ว ปิดประตู เดี๋ยวหนูจะเอาแผ่นใสๆ มากั้นเอาไว้ เพื่อไม่ให้มันเข้ามา ยังไง แป๊บนึงนะ น่าจะเข้ามาไม่ได้นะพี่ เออ ใช่ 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 น้อง <laughs> ฉันรู้นะว่าแกอยู่ที่ไหน อย่าคิดว่าฉันไม่รู้ และอย่าคิดว่าฉันมองไม่เห็น ฉันรู้นะว่าแกอยู่ที่นี่ ฉันเห็นรถพวกแก ฮะ เฮ้ย พี่มันมาแล้ว จะทำยังไงสิแล้ว หนูก็ไม่รู้ ฮะ เปิดประตูดูนะเนาะ งั้นฉันจะพังประตู แผ่นอะไรเนี่ย เฮ้ย แก เฮ้ย พี่มันหายไปแล้วว่ะ เย้ย พี่ คอมหนู มันจะพังคอมหนูอะพี่ หยุดนะเว้ย ปีศาจ เย้ย เข้าไม่ได้ ไปทางประตูเหมือนเดิม เนี่ย จะต้องพังประตูให้ได้ จึ๊บ เนี่ย ฉันต้องพังให้ได้ พี่เราจะทำยังไงดีอะ มันขวางทางประตูรอไว้อะ แล้วเราก็จะหนีไปไม่ได้อะดิ รถเราก็อยู่ข้างนอก ออกไปนะเว้ย ไอ้ปีศาจบ้า พี่นี่หนูดันมันออกไปให้ มันออกไปแล้ว มันออกไปแล้ว แล้วรอดแล้วยัง พี่เราจะทำไงดีอะไอแผ่นนี่ก็จะไม่ ไอกระจกนี่ก็กันไม่ได้แล้วหนู พี่ไปยันฝั่งนู้น หนูจะยันฝั่งนี้เอง ได้ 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 โอเค น่าจะได้นะ เนี่ย ฉันจะพัง เฮ้ย พี่ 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 มันจะพังเข้ามา พี่ช่วยด้วย หนูกลัว น้องไม่ต้องกลัวนะ มันจะพังเข้ามาได้ปะเนี่ย อุ้ย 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 อันนี้มันขยับอ่ะพี่ ไอแผ่นใสๆ เนี่ย หวัดดี ยาย พี่ช่วยด้วย หนูจะทำไง พี่ เราต้องยันเอาไว้ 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 เย้ย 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 พี่ มันดันอันเนี้ย หนูจะดันไว้ให้เอง พี่ เราไปหาที่แอบกันก่อนเถอะ โอเค โอเค น้อง ตามมาเร็ว หนูจะแอบตรงนี้นะพี่ พี่ไปแอบที่อื่นนะ นั่งก่อน นั่งก่อน อยู่ตรงนี้แหละ น้องแอบตรงนี้นะ พี่จะไปหาที่แอบ แอบไหนทีเนี้ย เฮ้ย เอาอูดี้แมวไปด้วย มาอูดี้ แอบในห้องน้ำเนี่ย โอเค เฮ้ย คิดว่าฉันพังไม่ได้เหรอ เชื่อ คิดว่าฉันพังมันไม่ได้เหรอ ย่า ย่า จะหาพวกแกให้เจอ พวกแกอยู่ไหนกัน พวกแกอยู่ไหน หาทุกห้องเลย เฮ้ยมันอยู่ไหน ไม่เจอฮะออกบ้านดีกว่า มันอยู่ไหนเนี่ย ออกบ้านดีกว่าวะ ไปแล้ว เฮ้ยจะพาฉันไปไหน แกติดคำสาปฉันแล้ว เฮ้ยออกไปออกไป เฮ้ยใช้เจ็ตแพ็คบิน ไปหาน้อง แกไม่มีวันรอดหรอก เย้ย จะพาฉันไปไหน จะพาฉันไปไหน ไปเฮ้ย อูดี้เป็นไงบ้าง บินกลับไปที่บ้าน1 นาทีผ่านไป กลับโรงเรียนดีกว่า น้องมันไปแล้ว อูดี้แมวตามเราไปนะ เมียว โอเคตามไปก่อน โอ้มันอยู่ตรงนู้นนะ จะหนีทันไหมเนี่ย ปิดประตูก่อนปิดประตูก่อน จึ๊บ ปิดกระจกด้วย ฮะพวกแกไม่ไปกันอีกเหรอ ได้เจอฉันแน่ ทำไมยังไม่ไปอีกล่ะ ฉันจะฆ่าพวกแก ว้ายพี่ อูดี้แมวเร็วๆดี เอางี้เดี๋ยวหนูจะอุ้มอูดี้ เฮ้ย เฮ้ย พี่ หนีได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย มันจะ ผีตัวใหม่แม่ มันจะยิงธนูใส่เรา วิ่งหนีเร็วๆ พี่ อุ้ย รถเพิ่งซื้อมาใหม่ด้วย หนีดีกว่าพี่ ไปเร็ว น้อง พี่ขอโทษนะ ที่ให้พาหนูไปโรงเรียนอะ ตอนตี 3 ตอนนี้ก็ตี 4 กว่าแล้ว เราต้องขับรถไป เราต้องขับรถไปอีก ถึงเราจะหนีมันได้ เฮ้ย เราต้องรอจนถึง 6 โมงเช้า เราจะรอด จึ๊บ เปิดประทุนหน่อย มาโผล่ที่ไหนเนี่ย 2 ชั่วโมงผ่านไป เรารอดแล้ว 6 โมงแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมไปกดติดตามด้วยที่ช่องโมลิ62 บ๊ายบายนะ